สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งกันสเนอร์ หรือไอ้กันเนอร์นะครับ เพิ่นนั่งอยู่เทิงโต๊ะ เบิ่ง ตอนเช้าๆ นี่เพิ่นสิมานั่งจอบถ้ากิน ถ้ากินอิหยัง เพิ่นสิมีแนวกินของเพิ่นนี่ครับ เนี่ย ฟิชโช่ เนี่ย ของขบเคี้ยวเพิ่น กันเนอร์ มาแล้ว มาแล้ว บู๊ย ขอมือ เออ เยอะ ขอมือ ขอมือ อีก นี่แหละครับ กันเนอร์ เช้ามาต้องบำรุงด้วยฟิชโช่ แซ่บบ่กันเนอร์ เฝ้าบ้านดีๆ นะ กินแล้ว ผู้อารักขาหน้าบ้าน แซ่บคักเนาะกันเนอร์เนาะ เอากินไป กันเนอร์สินอนอยู่นี่ครับ นี่ แต่ละมื้อ ที่นอนประจำเพิ่นนี่ ช่วงหนาวๆ ก็ต้องมีผ้าห่มมีหยังหลายๆ แล้วก็นี่ครับ ยากันยุงจุดให้เพิ่นยามหนาว แต่คันยามร้อนก็สิมีพัดลมเปิดให้ แล้วก็สิเอาพวกกันผ้าห่มออก เอา หิวแล้วติ เอา มา ขอมือ ขอมือ แซ่บบ่กันเนอร์ กินบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ สวบกับกับ สวบกับกับ เออ กินไป โอ้ย เป็นตาแซ่บนำเนาะ ซื้อมาว่าสิให้แมว แมวกินบ่เป็น ได้เสร็จกันเนอร์เนาะ กันเนอร์เนาะ เอาบ่เอาอีกตินี่ บ่เอาบ่นี่ โอ้ย คือสิอิ่มแล้วแท้ กันเนอร์ ขอมือ มา ขอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ครบหก ครบหก ห้า หก เอาอีกไหม เนี่ย มา ขออีก นะขอมือ ขอมือก่อนโอ้ ครบหกแล้วเลยบอสนั่นติอ้าวให้กินเถอะนะ ครบแล้วติโอ้ยจะมันหกคักหกแน่เนาะ นี่แหละครับกันเนอร์ ตอนเช้าๆเพิ่นสิมาขอกิน เอาละครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องไว้ติดตาม คลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง หมาแมว Channel มื้อนี้สวัสดีสบายดีครับ